ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ โคตรน่ากินเลย ก็ในคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการ ทำก้อยหอยเชอรี่นะครับ ก็ผมจะให้ดูตั้งแต่ วิธีการหาเลยนะครับ ก็ ไปถึงวิธีการทำพื้นที่ที่ทำการหานะครับ ก็จะเป็นตามแม่น้ำลำธาร หรือ ตามคลอง ทุ่งนาต่างๆนะครับ ที่มีน้ำก็หอยพวกนี้ จะอยู่ทุกที่เลยนะครับ
Wow.
หลังจากที่เราได้จับหอยมาแล้วครับ เราจะคัดแต่ตัวใหญ่ อ่า นี่ครับ ตัวก็ พอดีกำมือนะครับ เลือกแต่ตัวใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการต้มน้ำนะครับ แล้วก็นำหอยที่เราเลือกไว้ลงเลยนะครับ ให้เราต้มห้านาทีนะครับ เมื่อลวกหอยครบห้านาทีแล้ว จากนั้น ตักขึ้นมาและทำการน็อกน้ำเย็น หลังจากนั้น ใช้ช้อนเปิดปากหอยออก ตักหอยขึ้นมา จะนำส่วนที่เป็นเนื้อ นำมาปรุงอาหาร ส่วนที่เป็นขี้เราจะไม่ใช้นะครับ จากนั้น นำหัวหอยออก ส่วนนี้เราจะไม่กินนะครับ นี่นะครับส่วนหัวมัน หากกินเข้าไปจะเกิดอาการเวียนศีรษะได้ หรือบางคนอาจจะเกิด อาการอาเจียนนะครับ เราจะนำออก เหลือแต่ส่วนตัวนะครับ ที่เป็นเนื้อ เมื่อเรานำเปลือกหอยออก จากนั้น เรานำมาต้มอีกที โดยการใส่เกลือ ตะไคร้ และใบมะกรูด เพื่อดับกลิ่นหอย และน้ำเมือกออกนะครับ จากนั้นนำหอย มาลงอีกรอบหนึ่ง
Wow.
จากนั้นนำหอย มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มะนาว พริกป่น น้ำปลา ชูรส หอยเชอรี่ที่เราหั่นแล้ว หอม พริก ข้าวคั่ว ผักชีฝรั่ง หรือผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ใบสาระแหน่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จาน พร้อมแต่งหน้า
Wow.
พร้อมรับประทานนะครับ อร่อยจังหู้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ